ที่เศรษฐีนะคะไม่บอกเรา นะ ช่วงที่ตกงานผิดหวังอกหักก็คือมุ่งมั่นตั้งใจมากเพื่อนๆก็คืออ่านหนังสือ อ่านหนังสือด้วยนะคะ อ่านหนังสือปลุกพลัง นะปลุกพลังในตัวเราเพราะว่ามนุษย์มีพลังที่ยอดเยี่ยมทุกคนอยู่แล้วฝาก subscribe และกดติดตามนะคะ เขาบอกว่าพอไปอ่านหนังสือเนาะไปร้าน ซี เอ็ด สมัยก่อนไปร้าน ซี เอ็ด ค่ะก็ไปเจอหนังสือเขาบอกว่าถ้าอยากเป็นเศรษฐีก็เคยอ่านของคุณตันโออิชิชีวิตไม่มีทางตันแล้วก็อ่าน มหาเศรษฐีระดับโลกนะก็ไปยืนอ่านเขาบอกว่าคนรวยเนี่ยเขาจะ หนึ่งสิ่งที่เขาหวงแหนมากคือเวลา เขาจะให้เวลากับสิ่งที่เขา สนใจจริงๆเขาจะไม่จ่ายเวลาให้กับคนอื่นซีซัวก็คือเขาจะ คือเขาไม่ไปเขาไม่ใช้เวลาเล่นอะถ้าเขาจะเอาอะไรนะเขาจะมุ่งมั่นตั้งใจ นะอยากจะเก่งภาษาเราก็เลยกลับมาถามตัวเองว่าเอออยากจะรู้เรื่องเรื่องภาษางั้นก็เลยต้องถามตัวเราก็เลยต้องรีบมาเรียน นะรีบมาจดจดศัพท์แล้วก็เรียน นะคะ เวลาค่ะเวลาสำคัญ นะคะเขาจะเห็นคุณค่ากับเวลามากเขาจะไม่ให้เวลากับคนที่ไม่เห็นคุณค่า นะเหมือนกับว่าไปบ้านเพื่อนแล้วเพื่อนไม่ค่อยสนใจอะไรเงี้ยหรือว่าไปบ้านเพื่อนแล้วเพื่อนนั่งเล่นโทรศัพท์อย่างเงี้ยไม่ต้องไปแล้วทีหลังเพราะว่าเขาไม่เห็นค่าในตัวเราดังนั้นนะเวลาถ้าเราอยากจะเป็นเศรษฐีเวลาก็คือลงมือเอามาลงมือพัฒนาตัวเรานะอย่างเช่นเราอยากจะเป็นคนที่เก่งหรือเชี่ยวชาญในการปลูกดอกกุหลาบ กุหลาบนี้นะมันจะเป็นน้ำมันหอมระเหยนะเป็นประเทศอะไรไม่รู้เขาปลูกเยอะมากนะส่งทำน้ำมันหอมระเหยระดับห้าดาว นะเพราะว่ามันหอมมากกุหลาบนี่หอมมากมากนะคะเพื่อนๆ ดังนั้นเขาก็จะนะมุ่งมั่นตั้งใจนะคะแล้วเขาก็จะไม่บอกเป้าหมายใครข้อสองเขาจะไม่เล่าเป้าหมายให้ใครฟังมันไม่เกิดประโยชน์ที่จะไปเล่านะคะ ข้อสามก็คือ เขาจะเห็นคุณค่า นะคะตอนตอนที่คุณหนุ่ยตกงานนะก็คือเริ่มอยากจะเก่งภาษาแล้วก็เริ่มเริ่มเรียนค่ะเอาเวลาว่างมาเรียนแล้วก็ไปเข้าเรียนด้วยเรียนเองด้วยจดศัพท์แล้วก็ไปเข้าเรียนที่ เอ ยู เอ นะสมัยนั้นนะคะก็ไปเรียนแล้วพอเริ่มเข้าใจแล้วก็เริ่มสื่อสารกับพี่เขยที่เป็นชาวต่างชาติได้ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองว่าเออเราก็ทำได้นะคะแต่ไม่ต้องเล่าใคร นะ ดังนั้นก็ เอาให้ชัดว่าเราอยากจะได้อะไรเวลาของเราก็จดศัพท์ทุกวันจนทำได้นะคนอื่นทำได้เราก็ทำได้เราคิดแบบนี้นะคะ ก็ไม่ต้องไปคุยก็มีคนอยากจะมาคุยเล่นไร้สาระอย่างเงี้ยนะก็บอกเขาว่าไม่ว่างไปทำงานวิจัยจริงๆไม่ได้ทำหรอกเรียนปริญญาโทอะไรเงี้ยจริงไม่ได้ทำแต่เรียนภาษาอยู่แต่ไม่อยากให้คนรู้นะคะไม่อยากให้คนไม่อยากเล่านั่นเองนะ หรือแม้แต่มีแฟนเก่ามาหานะอยู่ข้างๆบ้านก็ไม่อยากคุยด้วยเพราะว่าเป้าหมายมันอยู่ในใจไงว่าเราอยากจะเก่งภาษาอังกฤษเราอยากจะไปไกลแล้วเราอยากจะไปยุโรปและอเมริกาและอะไรเงี้ยตอนนั้นนะ ก็ไปเรียนแล้วก็ทำงานช่วยน้องชายขายปุ๋ยอยู่ด้วยช่วงนั้น อยู่ที่นครราชสีมานะคะ ก็ขายปุ๋ยกับน้องชายแล้วก็ทำงานไปนะคะ ทำงานแล้วก็เรียนภาษาวันไหนไม่ได้ไปขายปุ๋ยแล้วก็ นะทำงานเรียนภาษาทำงานเรียนภาษา ก็ไม่คุยแม้แต่แฟนเก่าเดินมาหาแล้วอยากคุยด้วยก็ไม่คุยเพราะว่า คือคือไม่อยากกลับไปสร้างความสัมพันธ์มันจะเสียเวลาเพราะเป้าหมายเราเราอยากจะมี ชีวิตอยู่ต่างประเทศนะคะเรา เราอยากมีบ้านต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็เลยตั้งใจเรียนภาษา ทั้งที่ยังไม่รู้นะว่าตอนนั้นจะเจอแฟนได้ยังไงแต่ว่าเรียนภาษาก่อนนะแล้วฝึกแล้วก็ฟังไปร้านหนังสือบ่อยมากช่วงนั้น นะไปที่ ซี เอ็ด นะเวลาหนังสือ ซี เอ็ด ไปยืนอ่านแล้วก็บางก็เริ่มซื้อนะพอมีเงินก็เริ่มซื้อมาแล้วพอมีเงินก็ซื้อเครื่องแปลภาษาด้วยนะตอนนั้นลงทุนมากเลยนะลงทุนกับตัวเองค่ะเพื่อนๆ ก็ไม่ต้องเล่าคนอื่นนะคะแล้วก็เห็นคุณค่าเวลาเราทำได้แล้วเนี่ยเราก็ชมตัวเรานะคะชมตัวเราบ่อยๆ นะไม่ต้องรอให้คนอื่นชม ไม่ต้องรอแล้วก็เขาบอกว่าต้องรู้จักชื่นชมตัวเราพูดดีกับตัวเราบอกรักตัวเรานะคะแต่งตัวดีๆชมตัวเองให้หน้ากระจก นะคะทำอะไรได้นิดๆหน่อยๆก็ชมไม่ต้องรอว่าต้อง ทำได้พันเปอร์เซ็นต์แล้วค่อยชมเนี่ยเหมือนการปลูกดอกกุหลาบอะเพื่อนๆกุหลาบนี้มันหอมมากนะคะแล้วก็ บางประเทศเขาปลูกแล้วส่งทำน้ำหอมนะทางยุโรปนี่แหละ สเปนหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็ราคาสูงมาก เขาชอบแดดกับความเย็นนะเขาชอบ กุหลาบพันดอกนะคะ ดังนั้นเพื่อนๆถ้าเราอยากจะได้อะไรจริงๆอ่ะเราไม่ต้องรอคนอื่นนะคะเราต้อง มุ่งมั่นตั้งใจนะเห็นคุณค่าในตัวเรามนุษย์นะก็คือ อย่าไปแคร์คนอื่นเยอะคนอื่นบอกว่าเราทำไม่ได้ เราก็ไปเชื่อเขาแล้วเราก็ยอมว่าเราไม่ได้เราจะไปเชื่อคุณหนุ่ยก็เป็นคนหนึ่งนะที่พี่สาวบอกว่าโอ้ยเธอจะมีแฟนตอนนั้นหย่าแล้วนะแฟนต่างประเทศไม่ได้หรอกเธอพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เพราะพี่สาวพูดเก่งมากกับพี่เขย เขาคนอังกฤษไงตอนนั้นแต่เรามีความรู้สึกว่า มันไม่เกี่ยวกับพี่สาวนะเขาจะพูดแต่ว่าในใจเราเรามีความรู้สึกว่าเราต้องพัฒนา ก็ขอบคุณนะที่พี่สาวบอกว่าเธอไม่มีทางทำได้เดี๋ยวหาให้แฟนต่างชาติอะไรเงี้ยโอ้ไม่ต้องคุณหนุ่ยบอกว่าอ๋อไม่ต้องแล้วค่ะไม่ต้องไม่ต้องก็บอกอย่างงี้ไม่ต้องจ้าเพราะเราที่เราปฏิเสธเขาเพราะว่าเราไม่ได้ คิดว่าเขาไม่ดีนะแต่เราต้องการดึงศักยภาพในตัวเราค่ะเพื่อนๆออกมาทำเองก็คือเรียนเองพูดเองแล้วฝึกเองแล้วไปเจอเอง นะคะสมัยนั้นก็ใช้อินเทอร์เน็ตเนาะในการสมัคร เข้าไปคุยค่ะในห้องชาวต่างชาติอยู่ประเทศไทยเวลาคุยก็คุยช่วงหกทุ่มตีหนึ่งนะคะหรือตีสอง นะคุยฝึก ผู้ชายเขาจะจ่ายเงินมามาอยู่ในห้องนี้แต่ผู้หญิงจะเข้าไปสมัครไปฟรีค่ะก็มีเพื่อนสมัครให้ในกลุ่มนั้น เขาเรียกว่าโปรแกรมอะไรจำไม่ได้เนาะก็ เป็นโปรแกรมที่หนุ่มๆอยากจะมีแฟนนั่นแหละ แล้วเราก็เข้าไปคุย การเข้าไปคุยต้องมีสตินะ เพราะว่าพอไปคุยแล้วเราได้ภาษา เออ ตอนแรกเราก็ไม่รู้เรื่องหรอกนะ เราก็ใช้เครื่องแปลด้วยอะไรด้วย แล้วเราก็ก๊อปปี้เขาเราก็พิมพ์เป็นละคราวนี้ พิมพ์แล้วก๊อปปี้พอคุยไปคุยมาห้าหกเดือนก็เริ่มเก่งมากขึ้น ไม่ได้คุยทุกคืนค่ะ อาทิตย์ละสองสามวัน เพราะว่าต้องทำงานขายปุ๋ยช่วยน้องชายด้วยตอนนั้น ก็ก็คุยแล้วรู้สึกพัฒนา รู้สึกเออว่าเราได้พัฒนา บางคนก็มาคุยแล้วหยอกนะเด็กวัยรุ่น บางคนก็แก่อยากขอแต่งงานทันทีอะไรเงี้ยเราก็ไม่เชื่อหรอกเราก็ฝึกไปเรื่อยๆ สุดท้ายนะก็ประมาณหกเดือนนะก็เจอคนที่จริงจัง ก็อยากจะเจอตัวอยากมาหาอะไรเงี้ยนะคะ ก็ก็ได้เจอแฟนนะคะเขาก็คนที่เขาจะมาหาเราเนี่ยเขา คุยไปคุยมาเนี่ยเขาชอบรูปเราโปรไฟล์เราประวัติเรา เราก็เล่าความเป็นความเป็นจริงนี่แหละว่าเรา เคยเป็นครูมานะอะไรเงี้ยอยู่ที่กรุงเทพบริหารการตลาดอะไรเงี้ยก็เล่าให้เขาฟัง เขาบอกว่าฉันชอบเธอแล้วเดี๋ยวเราไม่ต้องคุยแล้วในโปรแกรมแชทในกลุ่มนี้เราก็คุยคุยทางอีเมลเลยคราวนี้นะแล้วเขาก็เริ่มชอบเราจริงนัดคุยกัน อาทิตย์ละครั้ง แล้วก็เขาก็มาเมืองไทยนะคะเขาก็ส่ง รายการว่าเขาจะมาเมืองไทยเขาก็เชิญเราไปพบเจอนะคะ ก็ คนนี้ก็ได้ขอแต่งงาน ก็เพราะเราก็บอกเขาไงว่าถ้าชอบเราจริง ก็ต้องขอเราแต่งงานอะเราจะไม่ไม่มาเจอกันโดยไร้สาระ แต่ว่าเวลาเราไปเจอเขาเนี่ยเพื่อนๆถ้าเราทำงาน เราก็ต้องบอกเขาว่าเราทำงานนะเราต้องจ้างคนทำงานแทนอะไรเงี้ยถ้าเขาช่วยเราได้ก็บอกเขาไปเลย แต่ถ้าไม่กล้า ถ้าคนไม่กล้าบอกเราจ่ายเองหมดมันก็ไม่ไหวเนาะพูดตรงๆกับเขาไปเลยนี่แหละมันเป็นข้อดีของการที่เราสื่อภาษาได้ เราใช้ภาษาอังกฤษได้เราใช้เครื่องแปลตอนนั้นเราซื้อลงทุนมีตังลงทุนซื้อเครื่องแปลเลยซื้อหนังสือด้วย ซื้อเครื่องแปล เพราะแล้วแล้วเขาก็เข้าใจว่าอ๋อเรามีรายจ่ายฉะนั้นเขาก็ต้องเตรียมที่จะจ่ายช่วยเรานะถ้าผู้ชายไม่มีน้ำใจก็จะได้จบกันไปเลยนะคะ ก็ตัดออกตัดทิ้งเป็นหลายคนเหมือนกันนะเพื่อนๆคุยคุยแล้วรู้สึกไม่ชอบก็ตัดทิ้งตัดทิ้งนะคุยเพื่อหาความรู้นะมีสติด้วยห้ามหลงเวลาคุยนะคะ ห้ามหลง ปีนี้ดอกนี้ ปีนี้ต้นนี้มันจะออกเยอะค่ะ เพราะว่าแดดมันเขาได้แดดอีกต้นนึงแดดไม่ไม่เต็มที่มีหนอนก็ต้องดูแลนะคะ เยียวยาเขาต้นไม้ก็ต้องดูแล มีหนอนด้วย ดังนั้นก็อยากจะให้กำลังใจทุกคนนะคะ ว่าเราทำได้ค่ะ ถ้าเราอยากจะได้จริง ๆ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่แฟนต่างชาติหรือหรือบ้านต่างประเทศอะไรเงี้ยฝันจินตนาการและลงมือทำนะทำอย่างต่อเนื่องแล้วเราก็ได้เจอ เราต้องกล้าทำแต่ที่สำคัญอย่าไปบอกเป้าหมายใคร ไม่ต้องไปเล่าให้ใครฟังในขณะที่เรากำลังทำอะไร ไม่ต้องเล่าเด็ดขาดนะ พี่ก็ไม่เล่าเพื่อนสนิทก็ไม่เล่าไม่เล่าใครเลยนะ เล่าตัวเอง คุยกับตัวเอง สุดท้ายมันก็ทำได้ สุดท้ายเขาก็มาขอเราแต่งงาน เพราะเราต้องการที่จะให้เขาขอเราแต่งงาน เราไม่ได้จีบกันไปวันๆ หรือว่าเออเป็นแค่คู่นอนนะ ดังนั้นเราต้องชัดเจน ถ้าเขาขอแต่งงานเราไม่ได้แสดงว่าเขาก็พิสูจน์ความโสดไม่ได้นะ เพราะว่าเราก็ต้องพิสูจน์ความโสด ใบรับรองโสดที่อำเภอนะ เขาก็ต้องเอาใบรับรองโสดของเขาไปที่อำเภอของเขาประเทศเขาเหมือนกัน เนี่ยมันเป็นการพิสูจน์เพื่อนๆ ดังนั้นก็ <coughs> หวงแหนเวลาของเราค่ะ พัฒนาเรียนอ่านนะคะ หนังสือหรือว่าอยู่ในกลุ่มของคนที่เก่งๆนะ ถ้าจะอยู่ในกลุ่มก็อยู่ในกลุ่มคนเก่ง กลุ่มคนที่มีพลังงานดีๆค่ะ ชีวิตเราจะได้ดึงดูดแต่เรื่องดีๆ อย่าไปอยู่กับอดีต อย่าไปอยู่ความเศร้ามาก เพราะความเศร้ามันทำให้เรา มันไปไหนไม่ได้อะ ถ้าเราเศร้าอะ เราก็จะเศร้าอยู่งั้นอะ ชีวิตมันเหมือนพี่สาวเวลาคุยด้วยเขาชอบคุยเรื่องคุณแม่ที่สูญเสียบอกโหเราไปคุยเรื่องคุณแม่ไม่ได้แล้วเขาไปสวรรค์แล้วนะคุยได้เป็นครั้งคราวแต่คุยตลอดไม่ได้เพราะเขาจะเศร้าเพราะเศร้าแล้วเขานอยชีวิตเขาก็จะยิ่งเศร้าเราก็จะบอกเขาว่าอ๋อก็แค่ทำบุญให้ท่านสิมันไม่มีมนุษย์ไหนที่ไม่ตายเกิดมาตายทุกคนอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็ต้องไปต่อชีวิตนะเราก็ทำดีที่สุดแล้วในช่วงที่คุณแม่อยู่อะไรเงี้ยเราก็เตือนเขาว่าคุณแม่ไปสวรรค์แล้วอย่าคิดเยอะไปต่อเถอะชีวิตนะพอพูดแล้วเขาก็ร้องร้องร้องแล้วร้องนานไงเราก็ไม่ไม่ไม่ชอบที่จะอยู่ในพลังงานลบๆอย่างนั้นนะมันมันดีนะการคิดถึงแม่แต่ว่าแม่จะโชคแม่จะดีใจไหมถ้าเห็นลูกมีพลังจิตที่ดีเข้มแข็งทำงานทำการมีความสุขไม่ใช่แม่จะเห็นลูกอ่าบนแม่แม่ไปแล้วแต่ลูกนั่งร้องไห้มาเป็นปีแล้วอะไรเงี้ยมันก็ไม่ถูกเนาะดังนั้นก็ทำบุญให้ท่านทำบุญให้ท่านก็ดูแลชีวิตเราและครอบครัวของเราต่อไปก็อยากจะให้กำลังใจทุกคนนะคะอย่าลืมนะคะดูแลรักษาเวลาของเราทำสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเราให้กับตัวเราเป็นของขวัญให้กับตัวเราทุกวันค่ะขอบคุณฝาก Subscribe และกดติดตามขอบคุณค่ะ Sweden วันนี้มีแดดค่ะว่าไม่มีแดดมาสามวันแล้วโอ้โหแบบขอบคุณแดดเลยตอนนี้สว่างหน่อยมันมืดเหลือเกินเมืองยุโรปขอบคุณค่ะ Subscribe นะคะ